ครับ พบกับลุงพรคนรักป่าธรรมชาติอีกแล้วนะครับ วันนี้ลุงพรจะพาให้รู้จักกับ กวักพระพรหมนะครับ กวักพระพรหมตัวจริง ๆนะครับ กับบอนเต่า หรือว่าบอนส้มที่ชาวบ้านเขามากินกันนะครับ ดูครับดูครับ อันนี้คือบอนเต่านะครับ บอนเต่าหรือว่าบอนส้ม ที่ชาวบ้านเขามากินกันนะครับ เอาลำต้นมากิน เอามาทำน้ำพริกหรือว่าเอามาแกงส้มอะไรได้นะครับไอตัวนี้ ถ้าเอาของที่ไม่มีดอกนะครับ ถ้าเอาของที่มีดอกก็จะคัน ต้นก็จะคันกินไม่ได้นะครับ เอาของที่ยังไม่มีดอกนะครับ นี่คือบอนส้มหรือว่าบอนเต่านะครับ ที่ชาวบ้านเขามากินกัน ดูลายใบเขาครับ เหมือนมากเลยครับกับปักพระพรหมนะครับกวักพระพรหมก็เป็นแบบนี้เหมือนกัน แต่สีใบของเขา เห็นไหมครับ ใบของเขาจะเป็นเขียวอ่อนหรือว่าเขียวใบตองนะครับเขาจะไม่เข้มนะครับ นี่คือบอนเต่านะครับ นี่คือบอนเต่า ใบแก่เขาก็ไม่เขียวนะครับ แล้วทีนี้เรามาดู กวักพระพรหมกันนะครับ นี่ครับ นี่คือกวักพระพรหมเหมือนครับ เหมือนกับบอนเต่ามากเลยนะครับ เหมือนมันมากเลย เพียงแต่ว่า ใบของเขา จะเป็นสีเขียวเข้มนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกัน เห็นไหมครับ ใบเขาจะต่างกัน ใบเขาจะเป็นสีเขียวเข้ม เขียวแก่นะครับ กับไอ้บอนเต่านี้ เป็นสีเขียวอ่อนนะครับ เขียวใบตองนะครับลำต้นก็เขียว นะครับ เขียวเขียวเข้ม ไอ้ตัวนี้เขียวใบตองนะครับ เขียวอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดู กวักพระพรหมต้นแก่นะครับ เรามาดูต้นแก่กันนะครับ นี่ครับ นี่คือต้นแก่ของเขา สูงมากครับ ต้นของเขาสูงมากเลยเห็นไหมครับ สูงกว่าบอนเต่า หรือว่าบอนส้ม แล้วลายใบ เขาก็เห็นไหมครับ ลายสีขาวเขาจะมาถึง สุดนี้เลย หูนะครับหูก็ด่าง สีขาว แล้วมาถึงปลายยอดใบเขาก็ขาวนะครับ สีขาวเขาก็มาถึงยอดปลายแหลมเลยนะครับ ทรงเดียวกันทรงเดียวกัน ทรงเดียวกันนะครับ ทรงเดียวกันใบ นะครับ แต่ตัวนี้ เห็นไหมครับ ที่หูมาไม่ถึงนะครับ ขาวมาไม่ถึงหูนะครับไอตัวนี้ มาแค่ก้านแล้วก็กลับเลี้ยวกลับ แต่ตัวนี้เขามาถึงหูเลยครับ มาถึงหูเห็นไหมครับ เขาจะมาถึงหูหมดเลยเห็นไหมครับ จะมาถึงหูอันนี้กำลังให้หลอดอยู่นะครับดูต้นเล็กต้นเล็กก็เหมือนครับ มาถึงหูเลย แต่กวักพระพรหมนี้ก็จะมาไม่ถึงนะครับไอบอนเต่านี่เขาจะมาไม่ถึงนะครับ เขาจะมาถึงก้านใบแล้วเขาก็เลี้ยวกลับ นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมาไม่ถึงนะครับ เลี้ยวกลับแค่ก้าน ก็ไอตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นบอนเต่านะครับ บอนเต่าที่ว่าเขา ไม่มีด่างขาวตรงกลางนะครับอันนี้ก็กินได้อยู่นะครับถ้าดูก้านใบเขาก็จะมีปีกสูงมากนะครับ ปีกเขาจะมีปีกขึ้นมาสูง แต่ตัวนี้ปีกเขานิดเดียวเอง แต่กวักพระพรหมนี่ปีกเขามีอยู่นิดเดียวเห็นไหมครับ ปีกเขาจะมีอยู่นิดเดียวเขาไม่เยอะเหมือนในพวก บอนส้มบอนเต่านะครับ มันดูแล้วมันก็แตกต่างกัน ลำต้นก็เขียวเข้มเลยเห็นไหมครับ ลำต้นก็เขียวเข้มเลย ไม่เหมือนดูตัวเล็กก็ได้ครับตอนเล็กๆเขาก็มีนะครับกวักพระพรหมในตอนเล็กๆอยู่ ที่ว่าลุงพรเอามาเลี้ยงอยู่เห็นไหมครับ ก็จะมีด่างขาวมาถึงใบหูของเขาเลยนะครับ แล้วก็ปลายใบที่แหลม เขาก็ ขาวหมดจนถึงสุดใบเลย แต่ไอ้บอนเต่านี่ดูก่อนลุงพรดูก่อนถ้าจะสุดไหม มันก็สุดอยู่นะแต่ว่ามันสุดไม่เยอะเห็นไหมครับ มันสีมันจะไม่เยอะกว่าไม่เยอะเหมือนไอ้พวก ไอ้ตัวนี้นะครับ แต่มันจะเป็นใช่ตัวเดียวกันไหม อันนี้ลุงพลคิดว่ามันไม่น่าจะใช่นะมันไม่น่าจะใช่หรือว่าใช่ก็แล้วแต่ แต่ว่า สีความสี มันก็ไม่เหมือนกัน แต่ว่าเส้นเอ็น นะครับเส้นเอ็นดูด้านหลัง เส้นเอ็นไอตัวนี้กวักพระพรหมแล้วก็มาดูตัวนี้ มันก็เหมือนกัน นะครับมันเหมือนกัน เห็นไหมครับ มันเหมือนกันมากแยกไม่ออกด้านหลัง สีก็รู้สึกว่าคล้ายๆกันนะครับสีก็เหมือนกัน คล้ายๆกันเขียวอ่อนๆเขียวอมขาวนะครับ ด้านหลัง แต่ด้านหน้าเพียงแต่ด้านหน้าเอง กับลำต้นที่ไม่เหมือน เพราะว่าต้นมันเขียวกว่า แล้วหน้าใบ พื้นใบก็เขียวเข้มกว่า นะครับกับไอ้ตัวนี้ มันต่างกัน ก็ไอ้ตัวนี้ก็กินได้ นะครับตัวนี้กินได้แต่ตัวนี้ลุงพลไม่แน่ใจ ว่าจะกินได้หรือไม่ได้ เพราะมันไม่เคยเห็นเคยเอามากิน นะครับ แต่ที่เขากินส่วนมากก็จะกินไอ้ใบสีใบตอง นะครับต้นเขียวเขียวอ่อนๆเนาะเขียวอ่อนแต่ตัวนี้มันเขียวเข้มนี่ไม่เคยเห็นเคยเอามากินกัน นะครับ มันจะใช่ตัวเดียวกันหรือไม่นั้น ก็ อยู่ที่ว่าวิจารณญาณในการรับชมนะครับ พิจารณากันเองว่าจะกินได้หรือไม่ได้แต่ลุงพลก็ ไม่เคยเห็นเคยเอามากินแบบนี้ นะครับแต่มันหายากอยู่แบบนี้หายากอยู่แต่ถ้าแบบนี้มีเยอะมากแบบนี้มีเยอะ เดี๋ยวสักกี่รถ10 ล้อก็มี <laughs> นะครับแบบนี้แต่แบบนี้มันโอ้ยลำบากหน่อยหายากอยู่นะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็จบแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ลุงพรด้วยนะครับ เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปไป นะครับสวัสดีครับ